เกิดมาบ่เคยเห็นอันแมงเม่าบินออกจากฮูพี่น้องเบิ่งจากปวก เป็นปวกไม้ไต่ย่อมย่อมย่อมมาแล้วมันก็บินออกจากฮูแม่นี่แม่ เบิ่ง แล้วมันก็บินขึ้นเต็มเลย สงสัยมันมีฝนที่ตกแฮงจ้ะ เบิ่งพุ่น หัวก็เคยเห็นฮูปะเนี่ย มันบินออกจากฮูแม่ ตาย ผู้ละบินขึ้นมาสั่นส่วนซ่านส่วนซ่าน เต็มเลยปวกเต็ม อ้าวหัวก็เคยเห็นแมงเม่าบินออกจากฮูผู้ใดเคยเห็นแน่ นี่เป็นปวกตัวน้อยๆ เอาบินเต็มเลยไปไหนพี่น้อง พูดล่ะ แมงเม่ามื้อนี้ฝนก็ที่ตกแห้งว่ะ ได้จับอึ่งแท้มือแรงไปเนี่ยเอา บินออกจากหูอ่ะมหัศจรรย์ธรรมชาติสร้างสรรค์โดยแมงเม่า